เป็นห่าอะไรทำไมเวลา เรียกอะไรใน YouTube แล้วพอมากด start ในมือถือทำไมแม่งเกือบ แทนที่มันจะเอา active ในอันที่สร้างไว้มึงไปสร้างอันใหม่ทำไม เว้น นั่นไงกูว่าแหละ อันนี้กูสร้างไว้แม่งไม่ได้ถูก active ไปมึงไปสร้างอันใหม่เว้น มา เลือกรูปใหม่ก็ได้วะ โอเคอยู่ไหน โอเค เอาเด้งโอเคช่างแม่งเถอะ เขาออกเข้าใหม่ก็ได้วะ
悠悠古堡森森，密林跌跌撞撞相见心。
欢迎来到童话奇境，与我向您脱帽致敬。
โอเคพร้อมละ เสื้อกันหนาวในบ้าน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขอเวลาแป๊บ ไปเคลียร์นิดนึง โอเคมาแล้ว โอเคสวัสดีครับผมอยู่ผม Master White เช่น คอมแม่งหมุนไม่หยุดเลย โอเคไม่พูดพร่ำเพลง ไป เอาจริงว่าผมอะลองสุ่มหลายรอบไปนะว่าจะได้ด่านไอเนี่ย ผมไม่ได้เลยสักครั้งเดียวผมสุ่มมากว่า15ครั้งแล้วนะไม่ได้ โอเคมีกฎนิดหน่อยแล้วผมถ้าเกิดผมเล่นแมตช์ทีบรรทัศึกโดยที่ใช้เวลา3นาทีโดยที่ยังไม่ได้เล่นผมจะเปลี่ยนเป็นแมตช์ราชาชนะนะผม1ครั้งโอเค โอเค จับเวลารอไปมึงเพราะบางครั้งอะ15ไอเกิน7นาทีมันก็ยังไม่ให้ผมเล่นอะ ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดว่ารอมากกว่านั้นกูไม่รอแล้วกูเล่นหมดอื่นก็ได้วะ และที่เห็นว่าทำไมผมถึงได้แมตช์ราชาชนะ บ่อยกว่าแมตช์ทีมราศึกเพราะแม่งรอนานเกินนะผม มันรอนานเกินเกินจน passion อะ หมด passion แล้วเว้ย นาทีผ่านไป ฟังอะไรเราดีวะ ไม่ต้องห่วงนะผมไปเอาเพลงลงเพราะว่าเพลงกูเอาลงทุกคลิปแม่งติดลิขสิทธิ์ทุกคลิปเลย ไม่ต้องห่วงกูไม่เอาลงแน่ มันหาเพลงที่ผมชอบแล้วก็ไม่ลงคลิปแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่เจอวะ เพราะถ้าเกิดว่ามันลงไปสักสัปดาห์หนึ่งแม่งก็ขึ้นแล้วไอ้เวร ไม่บอกตั้งแต่วันแรกวะ โอเคเดี๋ยวลองสิ นาทีครึ่งผ่านไปนะผมโอเคระหว่างนี้ขอเช็ค หุ่นรอก่อนเลยก่อนเนาะ อ๋อค้างอีกโอเค เมื่อวานนี้ปรับพอสมควรเลยเดี๋ยวลองดูซิว่าตรงไหนสามารถปรับได้อีก เยี่ยม ดูซิ เหมือนจะดีนะแต่ขอรู้ก่อนว่ากี่วิ มีกระสุนกี่นัดก่อน Cooldown 11 วินาที ทะลุกระสุน 20 นัด 0.1 วิไอ้ ไม่ได้ช่วยหาเหวเลย ยังไม่ต้องลงทุกนัดด้วยนะกว่าจะลดไป2 วิเนี่ย เรียกเวลาหนึ่งคือหนึ่งคือกี่วิ โอเค เดี๋ยวไปลองปรับแต่งดูดีกว่า 3 นาทีผ่านไปนะผมขอยุติการเล่นแมตช์ทีวท้าศึกไปเลยเพราะกูรอถ้ากูรู้แล้วว่าต่อให้รอไปแม่งก็ไม่ต่างกันไม่อะไรเท่าไหร่ รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนไอ้ ให้เทคป้องกันอย่างด่วนเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเพิ่มทนทานไปไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรโดนเจียวตายห่าเหมือนเดิมอยู่ดี สปีดกับใช้ไอเทมไอเนี่ยที่ผมสนอยู่ ถ้ามีไออันรองอันอื่นเป็นอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนกันแหละแต่ประเด็นคือไม่มี เพิ่ม damage อันนี้โอเคอยู่ค่า speed โล่ไม่ค่อยได้ใช้ ซีกลยุทธ์ก็ดีแต่ไม่เป็นไร แพ้เพลิงไม่ได้ใช้ เพิ่ม bullet damage มีอีกอันนึง โอเคเท่านี้แล้วกัน ไอ้ก่อนไปขอเปลี่ยนนักขับก่อน ไพลอต จัดไป ก็มี9%เมื่อโอ้โหจำกัด10 เมตร โอ้ my god 10 เมตร ก็ควรสัก30ไม่ก็25ได้ปะ โอ้ my god ตัวนี้ยังเดินอยู่ โอ้ my god เจอแต่พวก <laughs> ดู skin มันดิ เชี่ยใช้ได้ป่าวะเนี่ย รับเลยครับดูความรู้ผมมันที่ฝ่ายพี่ผมอะไรบ้าง อาเธอร์ โอ้ my god เจอซินจู เฮอริเคน ตัวกาวินาศแล้วก็ ฝั่งเรามีตัวใหม่มี โดเวด้า อาเธอร์ ทำไมอะไรเหลือบ้างวะ อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่เคยเอามาเล่นในด่านนี้ด้วยดีกว่าลืมไป หรือว่าเคยเอามาแล้วลืมนะอุ้ยกระตุก เฮ้ย เฮ้ยกระตุกยับเลย ไอ้หยิบป่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะกระตุกยับเลยอ่ะอะไร เฮ้ยกระตุกอ่ะ เกินไป เห็นป่ะ โอ้โห กด skill ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหแตก ผมไม่ต้องห่วงนะว่าจะ เที่ยวมาเลยเนี่ย เฮ้ย อะไร โอ้โหอะไรอ่ะรับไม่ได้ หมดแถบหลัง ไม่มีหนีเลย ไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าจะบอกว่ามันรับคำสั่งช้าก็ไม่ใช่อ่ะก็อย่างมันเหมือนมันก็ไม่โดนป่ะไอ้ที่มันหนีโดนไปโอ้โหอยู่ดีก็กระตุกยับเอ้ากลับร่างคนปกติเฉย อะไร อะไรวะ โอ้อยู่ดีก็กระตุกยั เลยวะ
新たなメカのデータを
หายสักทีเถอะมั้ง โอ้อีกแล้วดูดิเห็นป่ะเห็นมันแตกเป็น โอ้เครียด โอ้โหเครียดเลย เอออะไร
脱出装置起動。
อะไรอ่ะ
攻撃を受けて。
โอ้ยเนี่ยภาพก็ไปมา3จุดเลย อะไรวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม อ๋อกลับมาที่เดิมอ่ะ โอ้ my god กูหายแล้วเนี่ย ถ้ามันจะตกผ่านนี้ไปแมตช์ละชนะเหรอมึง
新たなメカのデータを
คือเขาบอกว่าไม่ได้ตอนนี้ผม เปิด
警告。
เฮ้ย
機体大破。脱出装置起動。
เดี๋ยวนะ มีเขาบอกเก่งอะไรเหรอวะแต่ว่าเมื่อลงมาปุ๊บทำให้ คุณภาพสัญญาณเน็ตอยู่หายลดลงแล้วก็เอาเข้าจอ
諦め。逃げ道はない。
ไม่ไหวแล้วไม่ได้ไม่ได้
攻撃を受け
ใส่
新たなメカのデータを
ไม่เอาตัวที่ไม่ค่อยเล่นเอาไปเล่นก็หน่อยอย่างดูเดย์อย่างเงี้ยอีเวนเลย
完
เจ็บคอมึง โอ้โหดูดิมันวาร์ปเลยอ่ะคือไม่เห็นเชี่ยเลย ก็บอกว่ากูก็จะแบบ เชี่ยเนี่ย
攻撃を受け
ไอ้สัตว์จะไปนี้เหรอไอ้สัตว์ เชี่ยกูแล้ว
警告。
มันก็ไม่ได้เห็นป่ะ
脱出装置起動。
ที่ถึงเลย ไม่ไหวแล้ว
殲滅命令。
ทรมานว่ะ อยู่ดีๆอะไรก็เกิดขึ้นก็ได้เลยอะไรเงี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ยิงเลยนะ วาร์ป โอ้ my god มันไม่เหมือนกับไอตอนโปรอะตอนโปรเห็นชัดเจนไม่ยิงทะลุอะแต่อันนี้ไม่ใช่อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่า โอ้ย ไม่ขยับเลย โอ้โหกูแค่กำลังเลื่อนไอ้เหี้ยนี่วาร์ปแล้ว เหลือจะเชื่อกู report เลยครับ report เลย report เลยครับไม่เหลือเพื่อนแล้ว เรื่องที่ เกิดที่อะไรขึ้น กูยังไม่รู้เลยซ้ำว่าเกิดหาอะไรขึ้นวะเนี่ย บันเทิงจัดๆ เจอหาอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหแค่กดทับของมันกระตุกโอ้ my god จะเหลือเหี้ยอะไรวะเนี่ย ช้าจังเลยอ่ะหมายถึงแบบ ทุกอย่างดูช้าไปหมดเลย
今日もいい天気ですね。リコちゃんも
เมื่อกี้ผมหงุดหงิดมากเลยผมขอไปแมตช์ราชาชนะบ้างนะเพราะอย่างน้อยตอนให้มันกระตุกอะมันก็กระตุกแบบ
元気いっぱいです。
ยังมีความหวังอ่ะไอ้เหี้ยนี่คือถ้าเป็นแบบทีมแล้วคือกระตุกกูมึงตายเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้ผมอ่ะขยับมาข้างหลังแล้วใช่ปะไม่เลยเว้ยไม่มีอยู่ที่เดิม จะไปลงโรงเรียนนะจ๊ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย แค่แต่ครั้งแล้วมันยังกระตุกโอ้ my god ที่จะเหลืออะไรวะเวลาเนี้ย ไม่เข้าโรงเรียนก็ได้วะไม่ถึง โอเค นี่ข้างมีคนว่ะ
攻撃を受けている。攻撃を受けている。
ในขณะที่กูกดกิ้งแม่งยิงกู3 นัดแล้วอะ แต่แอนิเมชันตัวกูยังกิ้งอยู่นะ โอ้ยเสียเครียด
みんなの大大大好きなメカバトル大会の実況を勝手に担当しちゃいます。
ดูดิ นี่แค่สองตัวยังกระตุกเลยอ่ะ เจออะไรที่อะไรเข้าไปแล้วนี้ แต่เขาที่ว่าเนี่ยกูควบคุมไม่ได้ไงเวน กูควบคุมให้มึงแค่ปกติไม่ปกติไม่ได้หรอกนะ มันเกินควบคุมแล้ว จ้ะ มันเกินกูจะควบคุมแล้ว โอ้ ยเหี้ยแต่ละนาย โอ้โห โอ้โหดู กูบอกกันว่าฝีมือไม่เกี่ยวไอ้สัส แต่ว่าเน็ตมันบอกว่ากูได้ครบ แล้วทำไมมันแบบ ก็บอกว่าผมก็ได้เน็ต มันก็ดีถึงก็ดีแต่ว่า รู้สึกว่ารอบหนึ่งใช่ไหมนะปกตินะ วันนี้แหละว่าจอกับกูมันจะกระตุกสักทีเนี่ยยังไง
異端者発見。
โอ้ย
殲滅指示を求め。
เลว เชื่อเลยทำไมมึงเลวได้ขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ไหวแล้วแม่งเลวมาก
ターゲットの弱点に命中。
ทำไมปกติกูยิงตายนะ ยิงกันไปเถอะไอ้เหี้ย ไม่ไหวละ2แม็กยังไม่โดนเลยนั่นน่ะ
4、
เฮ้ย ไม่โอ้ยวะเฮ้ยมันยังค้างที่เดิมอ่ะจ้าไอ้สัส เกิดที่อะไรขึ้นบ้าง จากกูพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว เน็ตก็บอกว่ากูทำเน็ตก็บอกว่าได้ดีแต่ทำไมหน้าจอไม่ค้างกระตุกยับเลยวะ ไม่ไหวเอาสงสัยคงไม่เหมาะแหละ ก็จะมาพูดถึงหุ่นซะหน่อยแท้ๆแต่ไม่อะไม่ได้แล้วล่ะ เอ้าเนี่ยเห็นไหม หลุดเองเลยไม่ได้กดออก อ่ะดูดิ ไม่ได้ออกจริงเลยเว้ยจ้าไล่ขนาดนั้นเลยทีเดียว ไม่ได้ออกอีกแล้ว สงสัยคงอยากไล่เต็มที่แหละว่าแม่งเก่ง ปิดไลฟ์ ไม่ไหวแล้ว